ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของ MiwDopper Channel วันนี้นะครับผม MiwDopper Channel จะพาทุกคนนะครับไปรู้จักกับ ห้า อันดับสัตว์ที่เป็นนักล่าจากยุคโบราณ สู่ยุคปัจจุบัน จะมีสัตว์ชนิดใดกันบ้างไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ Grey wolf หรือหมาป่านั่นเองครับ สัตว์สุดโหดจากยุคไพโอซิน สุนัขพันธุ์โหดจากแดนมหาหิมะ กะโหลกศีรษะยาวได้ถึง สามสิบเอ็ด เซนติเมตร สูงได้มากกว่า หนึ่ง เมตร มีน้ำหนักได้ถึง แปดสิบ กิโลกรัม เจอได้ในทุกทวีปของโลก โดยจุดที่หนาแน่นที่สุดของโลกอยู่ที่เชอร์โนบิล เคยสูญพันธุ์ไปจากยุโรปตะวันตก ในทศวรรษที่ สิบเก้า แต่ในที่สุดพวกมันก็กลับมา Grey wolf เป็นนักล่าที่ครองระบบนิเวศของไซบีเรีย เพราะพวกมันสามารถล่าเหยื่อเป็นระยะทางติดต่อกันนับ หนึ่งร้อย กิโลเมตรได้เลยทีเดียว มันสามารถวิ่งไล่เหยื่อได้ ติดต่อกันทีละหลายตัวต่อชั่วโมงอีกด้วยนะครับ อันดับที่สองนะครับ alligator snapping turtle หรือเต่านั่นเองครับ เต่านะครับจัดเป็นเต่าน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีแรงกัดของกรามที่รุนแรง โดยเต่าขนาด หนึ่ง ฟุตมีแรงกัดถึง หนึ่งพัน ปอนด์ เชื่อกันว่าเต่า alligator snapping turtle นะครับ มีอายุยาวได้ถึง สองร้อย ปี แต่อายุโดยเฉลี่ยของมันคือ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ ปี เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เมื่ออายุ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ปี โดยขนาดตัวของมันนะครับ สามารถโตได้อย่างต่อเนื่องตลอดชั่วชีวิต เต่า alligator snapping turtle นะครับ นิยมเลี้ยงเป็นสัตว์และจัดแสดงตามสวนสัตว์นะครับ ขณะที่กฎหมายในบางพื้นที่นะครับ ห้ามเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยง แต่บางพื้นที่นะครับ ก็มีคนนำเต่า alligator snapping turtle นะครับ ไปปรุงอาหารด้วยนะครับ โดยนะครับมีการจับส่งให้แก่ร้านอาหารตั้งแต่ยุคทศวรรษที่ สามสิบ จนถึงยุคทศวรรษที่ แปดสิบ ทำให้เต่า alligator snapping turtle มีจำนวนลดลงอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ อันดับที่สามนะครับ polar bear หรือหมีขาวนั่นเองครับ หมีขาวนะครับ เป็นสัตว์กินเนื้อบนพื้นดินที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองรองจากหมี grizzly ที่พบในทวีปอเมริกาเหนือ ตัวผู้เต็มวัยอาจสูงได้ถึง สาม เมตร และมีน้ำหนักตัวได้มากกว่า สามร้อยห้าสิบ ถึง หกร้อยแปดสิบ กิโลกรัมกันเลยทีเดียว แต่พวกมันยังมีอายุโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบ ปี หมีขาวเป็นหมีที่ถือได้ว่าเป็นสัตว์กินอาหารมากกว่าหมีชนิดอื่นๆ อาหารของพวกมันมีมากมายหลายชนิด เช่น แมวน้ำ วัลรัส หมีขาวจะกินเหยื่อของมันโดยการย่องเข้าไปแบบเงียบๆ และตะครุบจากข้างหลังโดยที่เหยื่อของมันไม่รู้ตัว หมีขาวนั้นอยู่ในน้ำแข็ง นอกจากนี้แล้วอาจจะจับนกทะเลทั้งไข่และนกกินเป็นอาหารบางทีด้วยนะครับ อันดับที่สี่ green land shark หรือฉลามกรีนแลนด์นั่นเองครับ ถึงรูปร่างจะดูตลกแต่ความสามารถในการล่าไม่ตลกเหมือนรูปร่างของมันซะทีเดียว จอมกระหายเลือดตัวนี้ฆ่าได้แม้กระทั่งฉลามด้วยกันเอง ความโหดร้ายของมันทำให้ทะเลเมื่อ ยี่สิบ ล้านปีก่อน ต้องนองไปด้วยเลือดสีแดง ฉลามกรีนแลนด์เป็นฉลามที่กินเนื้อที่มีขนาดใหญ่รองจากฉลามขาว ด้วยขนาดลำตัวทั้งความยาวอยู่ที่ สองจุดสี่ ถึง สี่จุดแปด เมตร และมีน้ำหนักตัวมากได้ถึง สี่ร้อย กิโลกรัม อันดับที่ ห้า นะครับ จระเข้น้ำเค็มนะครับ หรือ saltwater crocodile นั่นเองครับ จระเข้น้ำเค็มนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก กำเนิดเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อน โตเต็มที่ได้ถึง สี่ถึงห้า เมตร พบการกระจายพันธุ์ตั้งแต่ภูมิภาคเอเชียใต้ถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และประเทศออสเตรเลียตอนเหนือ จระเข้สามารถฆ่าสัตว์ได้ทุกชนิด ที่อยู่ในช่วงน้ำของหนักของมัน ตั้งแต่มนุษย์ สุนัข หมู ลิง จิงโจ้ ฉลาม หรือแม้กระทั่งกระทิงอีกด้วยนะครับ โดยตัวของมันที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ถูกพบในภาคใต้ของฟิลิปปินส์ ชาวบ้านและผู้เชี่ยวชาญหลายคน รวมกันจับจระเข้น้ำเค็มโดยใช้เวลามากกว่า สาม สัปดาห์ หลังจากมีข่าวว่าจระเข้นั้นกินควายเข้าไป และเชื่อว่าอาจกินคนเข้าไปถึงสองศพเลยทีเดียว โดยการกัดศีรษะจนขาด ซึ่งจระเข้น้ำเค็มมีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม และมีความยาวถึง หกจุดสี่ เมตร อายุราวๆ ห้าสิบ ปีกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สำหรับ ห้า อันดับสัตว์ที่เป็นนักล่าจากยุคโบราณจนถึงยุคปัจจุบัน หากคุณชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของ MiwDopper Channel ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ